Good morning ทุกคน เมื่อคืนก็หลับดีกว่าคืนแรกนะ นี่ลมแบบ <laughs> ลมอะหนาวลมมากอะ อากาศถ้าเกิดอากาศเฉยๆแล้วไม่มีลมไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้คือลมแบบ ลม แบบ วันนี้ มีแผน ยังไงต่อก็ ไม่รู้เลยว่านอนไหนดี ค่อยคิดเลยกัน เวลาถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วหวังว่าจะเห็นทะเลหมอก ต้องภาวนาให้ชื้นแล้วก็ไม่มีลม ถ้ามีลมอย่างนี้ปุ๊บตื่นเช้ามาหมอกไปแล้ว หมอกหายหมดแล้ว ต้องแบบลมนิ่งๆว้าอันนี้หนาว เดี๋ยวไปยิ่งขึ้นเหนือเนี่ยสงสัยได้ยิ่งแบบใส่ฮีทเทคแน่เลย ตอนแบบกลางคืนตอนเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเก็บของละ มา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  น่ารักจังเลยลูก <laughs> น่ารัก หนาวไหมลูก <sighs> แวะมากินกาแฟ คุณลุง ตอนเช้า นี่นะครับถ้าเกิดใครเห็นที่เป็นรถบ้านสังกะสีอย่างเงี้ย แวะมากินกาแฟคุณลุงแล้วก็มาคุยคุณลุงได้นะ เรื่องราวเยอะเรื่องราวเยอะ
มันล็อกได้อันนี้มันไม่ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรกินแล้วก็
ไปโชคดี
ไปก่อนนะครับขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักครับแล้วก็
โชคดี
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเยี่ยมใหม่
ได้
ครั้งหน้ามาเยี่ยมใหม่
ถ้าไม่ตายแล้วก็
โอ้ ไม่หรอกผมครั้งหน้ามาก็ยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวขายกาแฟอยู่เงี้ย
เอาแน่ไม่ได้วันพรุ่งนี้อย่าไปคิดเลยมาก
โอ้ ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ ไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางต่อ หนาวเว้ยหนาวชิบหายเลย ตอนนี้ก็ถึงที่ชาตการแล้วนะ เกิดการหิวกาแฟ เดี๋ยวจะแวะกินกาแฟนิดหน่อย ตรงนี้แหละคาเมซอน แล้วก็พักตูดแป๊บนึง ขี่มาล้วนเลย เหนื่อยนะ แต่ว่าแบบตอนขี่มันก็โอเคสบายดี แต่ว่ามันเหนื่อยตูดไม่ใช่หรอก มันเหนื่อยตูดมากๆแต่ตรงนี้เขาเป็นปั๊มใหญ่อยู่ก็โอเค เดี๋ยวพักสัก20 นาที แล้วเดี๋ยวค่อยออกต่อ ไป ขับรถไปนานๆแล้วรู้สึกตาแห้งนะแล้วก็ เดี๋ยวคงไปซื้อน้ำตาเทียมมาหยอดแล้วก็นั่งพักแป๊บหนึ่งอะ ไปไหนต่อดีว่านอนไหนดีว่า ดอยเสมอดาวเหรอ อีกกี่ชั่วโมงดอยเสมอดาวอีก3 ชั่วโมง บ่าย 3บ่าย 4กว่าจะถึง ว่ากัน อ่ะ ฮะ เดี๋ยวก็ออกเดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวคืนนี้กะว่าจะไปนอนที่น่าน คงไม่ไปดอยเสมอดาวแล้ว แต่ว่าไปตัวเมืองน่านเลย ไปนอนพวกโรงแรมถูกๆเอา เพราะว่า ไว้ชาร์จแบตด้วย ชาร์จแบตโดนแบตโดนหมด วันเพลียๆนอนไม่ค่อยหลับ โอเค ไป ประมาณ200กว่าโล น่าถึงประมาณ5 โมงนะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
บ่าย 2:15อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว น่าจะถึงน่านประมาณ 5 โมงกว่า 6 โมงเลย เจอชาว CT 125เข้ามากับเพื่อนมาจากอุดร นี่รถพี่เขา บอกเลยว่า CT มองจากไหนก็เท่ โคตรเท่เลย รถเรานี่มันเท่จริงๆ CT 125ไปกันต่อ อยู่หลังเขาแล้วไม่มีแดดเนี่ย อากาศก็สดชื่นเลย เริ่มเย็นแล้วที่น่านก็คงหนาวแหละ ลืมไปเลยว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะ หิวมาก เดี๋ยวเรามาทานข้าวเที่ยงกันสักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่าง
เส้นอะไรดีคะ
เอาบะหมี่เป็ดย่าง
มีเป็ดนะคะ
ครับ พิเศษเลยนะครับ
ค่ะบะหมี่เป็ดพิเศษหนึ่ง
ประมาณ 140-150 โล น่าประมาณ2 ชั่วโมง กว่า เนาะ ถึงแพร่แล้ว ประตูสู่ล้านนา เลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ เลี้ยวขวาไปน่าน ไปไหนดี เลี้ยวขวาเลยกัน ไป ขี่ทางเขาแล้วโคตรสดชื่นเลยสไลด์ผายสนุกด้วย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน เข้าเขตน่านแล้ว ในที่สุดก็ มาถึงจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในตัวเมือง พักที่โรงแรมเพิ่มพูน2คนละ450เองอะเอ้ยไม่ใช่สิ ห้องละ450 450 บาทก็เขาเหลือแต่เตียงคู่นะ แต่เรานอนคนเดียว ก็โอเคนะ ห้องน้ำแบบโอเค450 บาท มีน้ำอุ่นให้อาบ มีปลั๊กให้ชาร์จ โอเค เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินข้างนอก อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ไปหาอะไรกินกันถนนคนเดิน ไป อันนี้อยู่ถนนคนเดินที่น่าน ของกินเต็มไปหมดเลย กินอะไรดีเอ่ย ของกินเต็มไปหมดเลย ซื้ออะไรดีวะ ซื้อของเสร็จแล้วได้ หมูทอดไก่ทอดนะ แล้วก็ ลาบคั่วลาบหมูคั่ว ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง นี่ตรงนี้เขาถนนคนเดินเขาก็จะมีที่นั่ง มีเสื่อมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขามีดนตรีให้ฟังด้วย
ใบไม้ปลิวใบไม้ใบเดิม จะลอยร่วงลงตรงลากันไปแสนไกล จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้
ตรงนี้นะครับ ตรงถนนคนเดินแล้วก็ตรงที่นั่งอ่ะ เวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเขาจะมีให้แยกขยะด้วย นี่แยกขยะ ถุงพลาสติกเศษอาหารจานชามไม้เสียบช้อนหลอดดูด ดีนะ คือการบริหารจัดการคือมันดีมากๆเลย เห็นเข้าห้องน้ำตรงนี้เขา ดีมากคือมีการจัดการที่ดีจริงๆ แล้วก็ มีห้องน้ำด้วย นี่เดี๋ยวเราก็มา เดี๋ยวไหว้พระก่อน ตอนกลางวันคงไม่ได้ไหว้แล้วก็คงไหว้ตอนนี้แหละ คนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่น่าแน่นเท่ากับตอนช่วงปีใหม่หรอก ตรงนี้จะเป็นวัดภูมินทร์ซึ่งวัดภูมินทร์เนี่ยเขาก็จะมีอายุที่เก่าแก่แล้วก็ภาพวาด ฝาผนัง ที่เก่าแก่เหมือนกันนะ ก็ที่ดังๆของน่านคือจะเป็นกระซิบรักน่าน จริงๆผมมาที่นี่ก็จะมาน่าจะประมาณ 4-5 ครั้งแล้วล่ะ แต่ก็มาทีไรก็ไม่เคยเบื่อนะจังหวัดน่าน รู้สึกว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผมชอบที่สุดละ ความ slow life ความ ไม่ได้เป็นเมืองขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อยากไปสปันเคยสัญญากับพี่ที่เจ้าของร้านกาแฟว่าจะไปหาอีกรอบนึง ตอนนั้นขับรถไปแล้วมากับพ่อแม่ครั้งนี้ก็จะขับขี่มอเตอร์ไซค์มา ค่ำคืนนี้ก็น่าจะหมดลงแค่นี้แหละ บรรยากาศอย่างเงี้ยชอบจังเลย นี่ก็8 โมงเช้านะครับ ตื่นสายก็คือกะว่าจะออกสัก6 โมงแต่ว่า ไม่เป็นไรก็คือ เราพักเหนื่อยแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มที่แล้ววันนี้ก็ไป ถนนหมายเลข3แล้วไปถ่ายรูปไปเส้นสันติสุขบนเขาแล้วก็ลงไปที่บ่อเกลือแล้วก็ไปค่อยไปสปันนะอยากไปสปันมากเลย ตอนนี้ก็คือกำลังกินข้าวกินกาแฟทางที่พักเขาจัดให้คืนละ450นะ คือถูกมากแล้วห้องพักก็คือนอนสบายอ่ะสำหรับผมนะ450ถูกนอนสบายมีแอร์มีน้ำอุ่น มีอาหารเช้า ดีนะ เดี๋ยวกินหาอะไรกินก่อน กินไปเรื่อยๆครับก็สิ้นสุดที่แม่สาย กันต่อไปกันต่อ อากาศดีชิบหายเลยเว้ย ตรงนี้ครับเขาก็จะเป็นชุมชนนะ มีวัดมีร้านค้ามีตลาดอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ 8:30 น่าถึงถนนหมายเลข3ประมาณ 9 โมงนิดๆ 9:30 หวังว่าคนจะไม่เยอะนะ โอ้วิวโคตรสวยเลย นั่นน่าจะเด่นช้างนอน มาแวะกินกาแฟ ร้านหลักลายวิวกาแฟสด น้องหมาออกมาต้อนรับ เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ ที่ร้านกาแฟนี้คือแบบดีมากเขา มีหลายเมนูมาก แล้วก็ความรู้ความเข้าใจกาแฟเขาเยอะพอเยอะมากๆซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ก็วิวร้านกาแฟอย่างนี้แบบ สบายๆอ่ะหรือว่ามันอาจจะเพราะว่าผมอยู่คนเดียวด้วยแหละมันเลยรู้สึกว่า มันชอบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แนะนำนะครับร้านนี้ ร้านชื่ออะไรนะ <laughs> หลากลายวิว
หลากหลายวิวค่ะพี่ ค่ะ
เลยถนนหมายเลข3มานิดหน่อยก็เจอแล้วกาแฟอร่อยร้านนี้ อ่ะ <sighs> มันรู้สึกดีเหมือนกันนะเหมือนเราเที่ยวเราใช้ชีวิตแบบไม่มีเวลาไม่มีนาฬิกามากำหนดว่า ต้องไปถึง ตรงไหนเมื่อไหร่กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเที่ยวที่แบบ เราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับกระแสของการเดินทางจริงๆอ่ะ เราอยากทำอะไรก็ทำเราไม่จำเป็นต้องเก็บหมด ต้องแบบเอ้ยฉันต้องไปที่นี่กี่โมงกี่โมงนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเที่ยวแบบไหน เราชอบเที่ยวแบบไหนอะไรอย่างนี้ การเที่ยวคนเรามันไม่เหมือนกันความสุขคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนเขามีความสุขในการที่เขา ไปขี่ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วเก็บให้หมด แต่ของผมนะฉบับของผมก็คือขี่ไปเรื่อยๆอยากแวะอยากทำแล้วก็ทำให้มันมีความสุขไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ เพราะว่า ถ้าเร่งรีบแล้วเราจะเหนื่อย อันนี้เรามาเดินทางแบบชิลๆสำหรับผมผมคิดว่าการใช้ชีวิตอะ เราไม่ต้องตามคนอื่นหรอก โอเคมันอาจจะมีคนอื่นเป็นไอดอลแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เราปรับใช้ใน ฉบับของเราดีกว่า มีความสุขในฉบับของเราท่องเที่ยวในฉบับของเราเดินทางในฉบับของเรา ใช้ชีวิตในฉบับของเราให้มีความสุข และก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็พอ แค่นี้แหละที่ผมอยาก ให้ทุกคนลองคิดดู ใช่เหรอวะโค้งพับผ้า มันก็พับผ้าจริงๆอะแบบอย่างเงี้ย ก็ไงเดี๋ยวไปต่อเริ่มหิวข้าวแล้วไปกินข้าวที่บ่อเกลือกันไป อีก10 กิโลถึงบ่อเกลือ หิวข้าวแล้วหิวข้าว มากินข้าวตรงแถวบ่อเกลือนะคือถ้าเกิดไม่ใช่เทศกาลคือร้านแบบปิดเยอะมาก ก็ไม่เป็นไรแล้วก็หาร้านได้พอดีอยากกินอาหารเหนือที่เหลือมันมีแต่พวกข้าวอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรฝั่งนู้นอ่ะ ส่วนเราก็มาฝั่งนี้แล้วก็นั่งกิน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็คงไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปสปันต่อเลยปะ900 กว่าโลถึงหมู่บ้านสปันจากกรุงเทพ เรื่อยๆชิวๆ หมู่บ้านสปัน ครั้งที่ 3นะที่เคยมา ร้าน Slow Bar Coffee อ่ะ เขาย้ายแล้วอ่ะ ไม่รู้ไปไหนด้วยดิ เขาไม่มีเบอร์ติดต่อด้วยเซ็งเลย ยังไงดียังไงดี ก็มาถึงตรงวัดสปันละ คืนนี้ ก็นอนวัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือมีคนเขานอนหลายคนละ เขามากางเต็นท์นอนสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จ่ายค่าบำรุงวัด100-200เขามีห้องอาบน้ำมีอะไรแต่ว่าไม่มีน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศตอนนี้คือเงียบสงบนะ ชิลๆมากเลย แดดร้อนด้วย เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อน กางเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้คืออยู่ในร่มนี่คืออากาศดีมากเลยวันนี้ที่สปันน่ะเขามีงานลอยกระทงด้วย25 26 27ก็เดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินแล้วก็งานลอยกระทงรำวง เขาเริ่มทุ่มครึ่ง ร้านกาแฟบอกมา นี่พักผ่อนชิวๆนะครับบรรยากาศโคตรดีเลย โคตรสดชื่นแบบ ความเงียบสงบอะไรต่างๆเนี่ย แม่งดีมาก แต่จริงๆถ้าเกิดไปนอนห้วยโทนก็ดีนะ แต่แบบ นอนสปันดีกว่า เดี๋ยวไว้มาห้วยโทนอีกรอบห้วยโทนเปียงซ้ออะไรอย่างเงี้ยลุยน่านลุยแบบยาวๆเลย สัก 5-6 วันอยู่น่านอยู่แถวเนี่ยทั้งน่านฝั่งเหนืออะไรอย่างเงี้ย นี่บรรยากาศเงียบสงบนะ คือมันอาจจะดูแบบแล้งๆไปบ้างเพราะตอนนี้ก็คือปลายพฤศจิแล้วจะสิ้นเดือนแล้ว ถ้าเกิดมาช่วงต้นตุลาดีที่สุดทะเลหมอกแน่นอน แต่มาตอนนี้นาก็ไม่มีแต่กันถ้าเกิดมาสิงหา ไม่สิถ้าเกิดมากันยาทุ่งนาสวยมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำพักผ่อนอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปหาอะไรกิน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเริ่มหิวอีกแล้ว หิวบ่อยมากเลยขี่มอไซค์เนี่ย ก็อาบน้ำเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดเป็นคนเหนือแล้วนะ <laughs> เขามีงานเห็นไหมฟังเสียง งานลอยกระทงเปิดเสียงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลงไปหาอะไรกินแล้วก็ไปดูงานข้างล่างเนาะ ไป ก็กินข้าวที่เสียงดังนี่คือเขาบอกว่ามี2งานนะมีงานแต่งของคนในหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็มีงานรำวง นี่เลิกดึกเหมือนกันแล้วตรงนั้นมีของกินของขายไว้นะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตรงนั้นนะเป็นงานประจำปี จัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ลองไปดูนะคือเราไม่เคยมาตรงกับงานประจำปีหรือไม่เคยไปงานประจำปีที่หมู่บ้านอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็ลองดูว่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง หมูกระเทียมกับอ่อมหมูทางสูตรทางร้านเขานะ นี่ หอมๆเพลงหนีห่างด้วยเว้ย ถึงงานแล้ว รำวงมีตอนทุ่มครึ่งแต่นี่ 6:30เอง ดูดิ คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ คนในหมู่บ้านอะไรแถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็มาเยอะ บรรยากาศคล้ายๆงานวัด อ๋อมัน เห็นแล้วเปรี้ยวปาก อยากกินเบียร์เลย เสียงดัง เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนดีกว่าไป
ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะครับผม
พรุ่งนี้ตื่นเช้า 4 ทุ่ม งานเขาก็ยังไม่เลิก แต่ว่าเราง่วงอะเดี๋ยวเราก็คงนอนแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อ น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงขับรถอะ ออกสักประมาณ8 โมงอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางยังไม่สิ้นสุด ชิวๆไปเรื่อยๆ ไปนอนกัน